ในโลกแห่งธุรกิจและเทคโนโลยีนะครับ มันมีชื่อบุคคลหนึ่งที่มีความโดดเด่นและสร้างความฮือฮามาโดยตลอดนะครับ นั่นก็คือมาซาโยชิซันนะครับ ชายที่เป็นผู้มาจากครอบครัวผู้อพยพเกาหลี ที่ต้องเริ่มต้นชีวิตด้วยความยากจนในญี่ปุ่น แต่กลับสามารถก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกเทคโนโลยีได้ พอดแคสต์ อี พี นี้นะครับจะมาชวนคุยกันว่ามาซาโยชิซันเนี่ยเขาเป็นนักลงทุนที่ยอดอัจฉริยะ หรือมองอีกมุมหนึ่งเขาอาจจะเป็นนักพนันผู้โชคดีนะครับ เรามาชวนถอดรหัสความสำเร็จของเขากัน เจ้าของฉายาคนบ้าแห่งวงการเทคโนโลยี เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Story นะครับ รายการที่มาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจ นักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ในโลกแห่งวงการเทคโนโลยีโลกเนี่ย มันมีชื่อบุคคลหนึ่งที่โดดเด่นมาโดยตลอดนะครับ นั่นก็คือมาซาโยชิซันนะครับ เรื่องราวของเขาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับ มันมีสองมุมมองที่สื่อมองไปที่เขานะครับ ก็คือเขาเนี่ยเป็นนักลงทุนยอดอัจฉริยะ หรือว่าเป็นเพียงแค่นักพนันผู้โชคดีนะครับ เรื่องราวชีวิตของเขาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องไปย้อนประวัติของเขากันก่อนนะครับ เรื่องราวของมาซาโยชิเนี่ยเริ่มต้นจากปู่ย่าตายายของเขาที่อพยพมาญี่ปุ่นจากเกาหลีใต้นะครับ โดยซ่อนตัวในเรือประมงเล็กๆ พวกเขามาถึงญี่ปุ่นโดยไม่มีอะไรติดตัวมาเลยนะครับ ไม่มีอาหาร ไม่มีที่พัก และไม่สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ ชีวิตในวัยเด็กของมาซาโยชิก็ไม่ได้สดใสมากนักนะครับ เขาถูกมองว่าเป็นคนนอกในสังคมญี่ปุ่น เพราะว่าเชื้อสายของเขานั่นเอง เพื่อนร่วมชั้นเนี่ยถึงกับขว้างก้อนหินใส่เขา ส่วนพ่อของเขาเองเนี่ยก็แทบจะหาเงินไม่พอเลี้ยงปากท้องของครอบครัว ต้องทำงานสารพัดอย่างเท่าที่จะหาได้นะครับ ตั้งแต่เลี้ยงหมูไปจนถึงขายเหล้าเถื่อน แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความฝันอันยิ่งใหญ่นะครับ เด็กชายผู้นี้เนี่ยได้วางแผนชีวิตของตัวเองตั้งแต่ยังเรียนมัธยมต้น เขาตั้งใจว่าจะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่สุดในญี่ปุ่นนะครับ และด้วยความมุ่งมั่นนี้เองเนี่ยนำพาให้เขาได้พบกับเดนฟูจิตะ ผู้นำแมคโดนัลล์เข้ามาในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยได้กลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญของเขา ด้วยคำแนะนำของฟูจิตะนะครับ มาซาโยชิตัดสินใจเดินทางไปอเมริกาเพื่อไล่ตามความฝันทางธุรกิจ เมื่ออายุเพียง สิบหก ปีเนี่ยเขาได้เดินทางไปแคลิฟอร์เนียนะครับ ฝึกภาษาอังกฤษ และเข้าเรียนในโรงเรียนมัธยมปลายแบบอเมริกัน แต่ด้วยความกระตือรือร้นและความสามารถอันโดดเด่นนะครับ เขาสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้อย่างรวดเร็ว โดยเรียนเศรษฐศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ช่วงเวลาในมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยทางธุรกิจของมาซาโยชินะครับ เขาเริ่มคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ โดยใช้เวลาเพียงวันละห้านาทีนะครับ ด้วยความคิดที่ว่านี่คือการใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด แนวคิดนี้เนี่ยนำไปสู่การคิดค้นอุปกรณ์แปลภาษาแบบพกพา ซึ่งต่อมาเนี่ยเขาได้ขายสิทธิบัตรให้กับบริษัทชาร์ปในราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนดอลลาร์นะครับ ทำให้เขากลายเป็นเศรษฐีเงินล้านตั้งแต่อายุเพียง สิบเก้า ปี นอกจากนี้มาซาโยชิเนี่ยยังริเริ่มธุรกิจนำเข้าเครื่องเกมอาร์เคด Space Invaders จากประเทศญี่ปุ่นมาสู่สหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว และสร้างกำไรให้เขามากกว่า หนึ่งล้านดอลลาร์ ภายในเวลาเพียงแค่ หก เดือน ความสำเร็จเหล่านี้มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยาวไกลของมาซาโยชิซันนะครับ สู่การเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกเทคโนโลยี หลังจากจบการศึกษานะครับ มาซาโยชิกลับไปญี่ปุ่นตามที่ได้สัญญากับแม่เขาไว้นะครับ และด้วยเงินที่หาได้จากอเมริกา เขาตั้งใจจะสร้างธุรกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในบ้านเกิดนะครับ หลังจากวิเคราะห์ไอเดียธุรกิจหลายสิบแบบ เขาตัดสินใจก่อตั้งบริษัทจัดจำหน่ายซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ที่ชื่อว่า SoftBank แม้ว่าในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเนี่ยจะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ แต่มาซาโยชิเนี่ยมองเห็นศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของอุตสาหกรรมนี้ เขาเชื่อมั่นว่า SoftBank เนี่ยจะก้าวขึ้นเป็นบริษัทจัดจำหน่ายซอฟต์แวร์อันดับหนึ่งในญี่ปุ่น แม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะไม่มีประสบการณ์ด้านซอฟต์แวร์เลยก็ตาม การเริ่มต้นของ SoftBank เองเนี่ยมันก็ไม่ได้ราบรื่นนักนะครับ มาซาโยชิเนี่ยพยายามสร้างความสนใจในธุรกิจคอมพิวเตอร์ด้วยการทำนิตยสาร แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ หลายคนเนี่ยแนะนำให้เขาล้มเลิก แต่ด้วยความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์อันกว้างไกลเนี่ยเขายังคงทุ่มเททรัพยากรและความพยายามเข้าไปในธุรกิจนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ ในที่สุดความพยายามของเขาก็เริ่มเห็นผลนะครับ SoftBank ได้รับประโยชน์จากความต้องการคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่แล้วโชคร้ายก็เกิดขึ้นนะครับ มาซาโยชิได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคตับอักเสบเรื้อรัง จนต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ซึ่งในช่วงเวลาแห่งความยากลำบากนี้เนี่ยมันกลับกลายเป็นแรงผลักดันให้มาซาโยชิมุ่งมั่นที่จะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เร็วกว่าเดิม และกล้าได้กล้าเสียมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาตระหนักว่าชีวิตเนี่ยมันสั้นเกินกว่าจะเสียเวลาไปกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ SoftBank เนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ มีพนักงานถึง แปดร้อย คน และมีรายได้หลักพันล้านดอลลาร์ มาซาโยชิซันเนี่ยนำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์เพื่อระดมทุนเพิ่มเติมนะครับ และเริ่มขยายการลงทุนไปสู่บริษัทเทคโนโลยีอื่นๆ หนึ่งในการลงทุนที่โดดเด่นที่สุดของเขาก็คือการลงทุนในบริษัท Yahoo ด้วยมูลค่า สี่สิบ ล้านดอลลาร์นะครับ และเมื่อ Yahoo เข้าตลาดหลักทรัพย์ไม่นานหลังจากนั้นเนี่ยมูลค่าของมันก็พุ่งขึ้นเป็น แปดร้อยแปด ล้านดอลลาร์ สร้างผลตอบแทนมหาศาลให้กับ SoftBank มาซาโยชิไม่เคยหยุดนิ่งนะครับ เขามักจะนำเงินที่ได้เนี่ยไปลงทุนต่อในโอกาสใหม่ๆเสมอ เมื่อถึงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ SoftBank ได้กลายเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่ทำหน้าที่เหมือนกองทุนร่วมลงทุนหรือ Venture Capital Fund นะครับ โดยเน้นการซื้อและลงทุนในธุรกิจเทคโนโลยีที่มาซาโยชิเชื่อมั่นในศักยภาพนะครับ การลงทุนของมาซาโยชิเนี่ยมักจะเป็นไปอย่างรวดเร็วและกล้าได้กล้าเสียนะครับ เช่นการลงทุน สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ใน E-Trade หลังจากโทรศัพท์คุยกับผู้ก่อตั้งเพียงครั้งเดียวนะครับ หรือการลงทุน ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ใน Alibaba ทั้งที่บริษัทเนี่ยยังไม่มีแผนธุรกิจหรือรายได้ที่ชัดเจน มันเป็นเพียงเพราะเขาเห็นประกายในดวงตาของแจ็คหม่าผู้ก่อตั้ง แม้ว่าไม่ใช่ทุกการลงทุนของเขาจะประสบความสำเร็จนะครับ แต่มาซาโยชิเนี่ยก็เข้าใจดีนะครับว่าในโลกของการลงทุนแบบ Venture Capital เนี่ยเพียงแค่เจอห่านทองคำในธุรกิจประสบความสำเร็จเพียงรายเดียวเนี่ยก็สามารถเอาชนะความล้มเหลวอื่นๆได้ทั้งหมดนะครับ เขาไม่จำเป็นต้องถูกต้องในทุกการลงทุนตราบใดที่เขามีความสำเร็จครั้งใหญ่เพียงไม่กี่ครั้ง ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย มาซาโยชิยังคงมองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ เขาเลยเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ต่อไปในวงการเทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนจากคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลไปสู่มือถือ ด้วยวิสัยทัศน์นี้เนี่ยเขาได้ติดต่อสตีฟ จ็อบส์และขอสิทธิ์การขาย iPhone แต่เพียงผู้เดียวในประเทศญี่ปุ่น แม้ว่าจ็อบส์จะปฏิเสธในตอนแรกนะครับ เพราะว่า SoftBank เนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทมือถือในญี่ปุ่น แต่มาซาโยชิเนี่ยก็ไม่เคยย่อท้อนะครับเขาตัดสินใจซื้อ Vodafone Japan ในราคาประมาณ สองหมื่น ล้านดอลลาร์ เพื่อให้ได้สิทธินั้นมา การตัดสินใจอันกล้าหาญนี้เนี่ยทำให้ SoftBank สามารถขายสัญญาโทรศัพท์ได้จำนวนมหาศาล เพราะทุกคนต่างตื่นเต้นที่จะได้ใช้ iPhone รุ่นใหม่นะครับ ต่อมามาซาโยชิได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเทคโนโลยี เอ ไอ ว่าจะเป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่ต่อไปในวงการเทคโนโลยีนะครับ เขาเชื่อว่าสังคมเนี่ยกำลังเข้าใกล้จุดที่เรียกว่า Singularity นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เทคโนโลยี เอ ไอ เหนือกว่าสติปัญญาของมนุษย์ และด้วยความเชื่อเช่นนี้นะครับ เขาจึงริเริ่มโครงการ Vision Fund ซึ่งเป็นกองทุนร่วมลงทุนขนาดมหึมาถึง หนึ่งแสนล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งมันใหญ่กว่ากองทุนอื่นๆกว่า สี่ เท่าวัตถุประสงค์หลักของกองทุนนี้ก็คือการลงทุนในเทคโนโลยี เอ ไอ และบริษัทที่นำ เอ ไอ มาประยุกต์ใช้ในธุรกิจนะครับ การระดมทุนสำหรับ Vision Fund เนี่ยมันเป็นเรื่องน่าทึ่งมากๆนะครับ มาซาโยชิ ซันเนี่ยสามารถระดมทุนเบื้องต้น สี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์จากซาอุดิอาระเบียได้ภายในเวลาเพียง สี่สิบห้า นาที นอกจากนี้ยังมีเงินลงทุนจาก SoftBank เอง รวมถึงจากอาบูดาบี และบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Apple และ Foxconn อย่างไรก็ตามนะครับ Vision Fund เนี่ยก็ไม่ได้ปราศจากข้อวิพากษ์วิจารณ์นะครับ หลายคนกล่าวหาว่ามาซาโยชิเนี่ยกำลังสร้างฟองสบู่ขนาดใหญ่และบิดเบือนมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทต่างๆ โดยการทุ่มเงินมหาศาลเข้าไปในบริษัทที่อาจจะไม่ได้เป็นบริษัทเทคโนโลยีอย่างแท้จริงนะครับ นอกจากนี้วิธีการลงทุนของมาซาโยชิเนี่ยที่มักจะตัดสินใจอย่างรวดเร็ว โดยมักจะอาศัยสัญชาตญาณและการประชุมเพียงไม่กี่นาทีเนี่ยก็ถูกวิจารณ์นะครับว่าเป็นการประมาทเลินเล่อ ตัวอย่างเช่นการลงทุน สี่พัน ล้านดอลลาร์ใน WeWork นะครับ หลังจากการประชุมที่ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง โดยที่เขาเองเนี่ยแทบจะไม่ได้ดูเอกสารนำเสนอซะด้วยซ้ำ มาซาโยชิยังถูกกล่าวหาว่าใช้เงินทุนเป็นอาวุธนะครับ โดยทุ่มเงินไม่จำกัดให้กับบริษัทต่างๆ ด้วยความเชื่อว่าสตาร์ทอัพที่มีเงินทุนมากที่สุดจะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ในตลาดที่มีผู้ชนะเพียงรายเดียว แต่วิธีการนี้เองเนี่ยก็ทำให้หลายบริษัทละเลยการสร้างธุรกิจที่ยั่งยืนและทำกำไรได้จริงนะครับแม้จะมีข้อวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะครับแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามาซาโยชิซันเนี่ยเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกเทคโนโลยีนะครับเขามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและกล้าที่จะเสี่ยงซึ่งทำให้เขาเองเนี่ยสามารถมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมักจะมองข้าม ต้องบอกว่าเรื่องราวของมาซาโยชิซันเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับของความสำเร็จที่เกิดจากความมุ่งมั่นวิสัยทัศน์และความกล้าที่จะเสี่ยงนะครับเขาเริ่มต้นจากเด็กชายผู้ยากจนในครอบครัวผู้อพยพและก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกเทคโนโลยีตลอดเส้นทางอาชีพของเขาเนี่ยมาซาโยชิแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการมองเห็นแนวโน้มเทคโนโลยีในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นการเติบโตของคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลการปฏิวัติอินเทอร์เน็ตการเปลี่ยนแปลงสู่ยุคสมาร์ทโฟนและล่าสุดก็คือการมาถึงของยุค AI เขามักจะเป็นคนแรกๆนะครับที่เข้าไปลงทุนในเทคโนโลยีเหล่านี้และได้รับผลตอบแทนมหาศาล อย่างไรก็ตามนะครับวิธีการลงทุนของมาซาโยชิเนี่ยมันก็ไม่ได้ปราศจากข้อโต้แย้งนะครับเพราะว่าการตัดสินใจอย่างรวดเร็วโดยอาศัยสัญชาตญาณและการทุ่มเงินมหาศาล เข้าไปในบริษัทที่ยังแทบไม่ทำกำไรเนี่ย ทำให้หลายคนสงสัยว่าเขากำลังสร้างฟองสบู่ขนาดใหญ่หรือไม่ นอกจากนี้ยังมีคำถามเกี่ยวกับผลกระทบของการลงทุนแบบทุ่มสุดตัวของเขานะครับที่มีต่อระบบนิเวศของสตาร์ทอัพและตลาดเทคโนโลยีโดยรวม แม้ว่าจะมีทั้งผู้สนับสนุนและผู้วิจารณ์นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือมาซาโยชิซันเนี่ยได้สร้างผลกระทบอย่างมหาศาลต่อโลกเทคโนโลยีนะครับการลงทุนของเขาเนี่ยได้ช่วยให้บริษัทมากมายเติบโตและสร้างนวัตกรรมใหม่ๆที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คนทั่วโลกในขณะเดียวกันเรื่องราวของเขาเนี่ยก็เป็นบทเรียนสำคัญนะครับเกี่ยวกับความสมดุลระหว่างความกล้าที่จะเสี่ยงและความรอบคอบในการลงทุนแม้ว่าความกล้าและวิสัยทัศน์ของมาซาโยชิซันเนี่ยจะน่าชื่นชมแต่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ต้องพิจารณาถึงความยั่งยืนและผลกระทบระยะยาวต่อการตัดสินใจทางธุรกิจด้วยเช่นกัน ท้ายที่สุดแล้วนะครับคำถามที่ยังคงค้างคาใจก็คือมาซาโยชิซันเนี่ยเป็นนักลงทุนอัจฉริยะที่มองเห็นอนาคตได้ชัดเจนกว่าใคร หรือเป็นเพียงนักพนันที่โชคดีกันแน่นะครับคำตอบเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เพียงข้อใดข้อหนึ่งนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นการผสมผสานระหว่างความฉลาดวิสัยทัศน์ความกล้าและโชคที่เข้ากันได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะอย่างไรนะครับเรื่องราวของมาซาโยชิก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราตั้งเป้าหมายให้สูงขึ้นกล้าที่จะฝันและไม่กลัวที่จะเสี่ยงนะครับเพื่อสิ่งที่เราเชื่อแม้ว่าไม่ใช่ทุกคนจะสามารถหรือควรทำตามแนวทางของเขาทั้งหมดนะครับแต่เราทุกคนเนี่ยสามารถเรียนรู้จากความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์ของเขาได้ ในท้ายที่สุดมรดกของมาซาโยชิซันเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่บริษัทที่เขาสร้างหรือเงินที่เขาทำได้นะครับแต่มันเป็นการกระตุ้นให้เราทุกคนคิดใหญ่มองการไกลและกล้าที่จะท้าทายสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เพราะบางทีสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นความบ้าคลั่งในวันนี้เนี่ยมันอาจจะกลายเป็นความปกติในวันข้างหน้าก็เป็นได้นั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของมาซาโยชิซันใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ